สวัสดีครับผมเจอกันแล้วกับวันนี้กับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ทางทีมงานอู่ประสิทธิโชคการช่าง สกลนครก็ได้มาทำการ ติดตั้งงานเซตขยายปากนะครับผมขยายปากเกลียวดันลูกดาวหกแฉก ตู้เบาคอสปริงติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รถคันนี้เป็นรถของพี่สมคิดคันนี้เป็นคันที่สองนะครับผมคันแรกได้ทำการขยายปากไปแล้วนะครับผมเป็น DC เก้าสาม ขยายปากไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผม ขยายปากเสร็จไปแล้วก็ลูกค้าติดใจก็ให้มาขยายปากเป็นคันที่สองนะครับผมคันนี้คันนี้มีงานซ่อมเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็จะเป็น ทำเกียร์นะครับผม ลูกค้าเติมน้ำมันเกียร์ผิดเข้าไปทำให้เกียร์ เอ็ม หลุดนะครับผม แล้วก็ทำการ ตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมบำรุงให้กับลูกค้าใหม่นะครับผมนะครับผม นะครับ เสร็จลูกดาวหกแฉกนะครับผมสวยๆเดี๋ยวติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพามาชมการทดสอบรถนะครับผมเดี๋ยวมารอชมไปพร้อมกันนะครับผม